เพื่อความพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
อ้าวคุณโยม นะ ก็เป็นที่น่าอนุโมทนา ปีหน้ามาใหม่ นะโยมนิมนต์แล้วนะครับ ว่าแต่โยมยังอยู่หรือเปล่า คือยังอยู่เยอรมันไหมหรือจะไปอยู่เมืองไทย <laughs> นะก็ เดี๋ยวเตรียมหน่อยเตรียมเดี๋ยวมี จะขอโอกาส นะ ญาติโยมลูกศิษย์ วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมที่มาวันนี้นะไม่ไม่เกี่ยวกับลูกศิษย์เยอรมัน วันนี้ขอเอาเอาอัมสเตอร์ดัมก่อนนะคุณโยมนะ เขาได้ตระเตรียม ขันกัณฑ์เทศเอาไว้ ส่วนเยอรมันค่อยว่ากัน พรุ่งนี้
ตั้งตั้งนับด้วย นับด้วย
อ้าว เอ็นทเวตรี สาธุไอสวายไตร สาธุไม่ต้องมันทรูทรีใช่ไหมครับ
ยอมเลยตอนนี้ อันถวายทายนะอ้าวกราบ กราบบูชาธรรมนะ โอ้ เยอะนะเนี่ย โอ้เป็น เป็นค่าเครื่องบินนะเนี่ยอาจารย์
ครับ ในนามของ คณะศิษย์วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมแล้วก็คณะศิษย์ วัด โรจนากรรัตนาราม ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตั้งแต่ต้นจนบัดนี้และวันนี้พวกเราท่านทั้งหลายน้อมจิตตั้งใจกันมาฟังธรรม มาปฏิบัติธรรมที่ท่านอาจารย์มาช่วยได้แสดง พระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ก็ขอกราบ อนุโมทนากราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ไว้อย่างสูงยิ่งณโอกาสนี้ขอรับ สาธุ
นี่สำคัญ อาตมาก็อยากได้โยม แต่อาตมาก็รับแล้วนะโยมนะ บุญกุศลที่ญาติโยมวัดอันเตอร์ดัมท่านพระอาจารย์มหาเจริญท่านมีเมตตาอาตมาก็นอนหลับมาหลายวันแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก็บุญกุศลที่โยมมาด้วยความเลื่อมใสใจศรัทธา วัดกับธนาคารมันติดกันนะโยมนะ ก็ถวายปัจจัยที่ญาติโยมก็ดีท่านพระอาจารย์ก็ดีให้มาอาตมาก็ขอถวายเป็นพุทธบูชาทั้งหมดเลยนะถวายท่านพระอาจารย์เจริญกลับไปที่เดิมสาธุ ถวายอาจารย์เจริญ อ่าทำรับก่อน <laughs> อ่าอ่าอ้าวญาติโยมสาธุกันนะอ้าว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อน อ่าไปปีที่แล้วโยมที่สวิสวิตเซอร์แลนด์อาจารย์มหาไพโรจน์ถวายมาสองล้านนะถวายท่านหมดเลยมาปีนี้ท่านถวายมา หนึ่งพัน ยูโรถวายหมดเลยนะเอาสาธุ แต่ซองเล็กเอาไว้นะ <laughs>
ก็ ขอสรุปให้ท่านญาติโยมสักนิดหนึ่งที่ท่านอาจารย์มาบุญช่วยได้แสดงธรรมในวันนี้นะ อาตมาก็ฟังไปก็เขียนบทกลอนสรุปไปย่อๆก่อนก็แล้วกัน นะ <coughs> การเกิดเป็นมนุษย์นั้นสุดยาก การเป็นอยู่ลำบากยากนักหนา พระพุทธองค์อุบัติ นั้นยากกว่าได้ฟังธรรมพระสัมมาหายากจริง สาธุชนคนดี นั้นมีครบ สี่อย่างจบครบถ้วนล้วนดียิ่ง มาบรรจบ กันหนอพอดีจริงทั้งชายหญิงจึงควรดัดฝึกหัดตน จึงมาวัดเพื่อหัดดัดกายจิต พัฒนาให้โสภิตวิชิตผล ตามคำสอนพระพุทธ ทศพล ปุถุชนสู่คนดีอริยาวันนี้หนาท่านอาจารย์พระมหาบุญช่วย ได้อำนวยแสดงธรรมนำศึกษา ทั้งทานศีลสมาธิภาวนา สุขหรือทุกข์ นั้นหนาสังเกตดูอยู่ที่ใจ โลกภายนอกกว้างใหญ่ใครก็รู้ โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหม จะมองโลกภายนอกมองออกไป จะมองโลกภายใน ให้มองตน กราบอนุโมทนาสาธุครับผม อ่าคุณโยมนะ พนมมือขึ้น สาธุ กราบอนุโมทนาบุญ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ ที่ได้แสดงธรรม โปรดข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไม่มีอะไร รับธรรมะไป ปฏิบัติบูชา รับธรรมะไป ปฏิบัติบูชา รับธรรมะไป ปฏิบัติบูชา สาธุ เอา สังโฆเมนาโถ พร้อมกัน กราบ สังโฆเมนาโถกราบช้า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 ๆไม่ต้องรีบ สังโฆเมนาโถกราบ อีกครั้งหนึ่ง